แม่นคือเลขออกแล้วบ่เกิน3มื้อเลขออกแล้วเพิ่นให้ต่องวดไปเลย แต่ว่ามันเข้ามา นี่ล่ะงวดที่6เอาก็ยังว่ามันเข้ามา นี่งวดที่6แล้ว
ปาด
มีแต่อันผู้อื่นซื้อให้จั่งซี้นะปู่
อ๋อ เข้าใจแล้ว
จ้า เพิ่นซื้อลงมือเองน่ะบ่ปานใดมีแต่ สายบุญสายธรรมเพิ่นซื้อเพิ่นถูกแล้วเพิ่นก็เอามาให้ช่วยสร้างนั่นสร้างนี่จั่งซี้แหมจ้า
อืม
ของปู่นี่เป็นเลขหยังปู่
แต่ เลขฝันแต่ว่า มันเข้ามา นี่ล่ะงวดที่6
ป๊าด6งวดเลขอันใหญ่เฮานี่บ่ปู่
แม่น เอา3งวดหลังอัน เอา3งวดหลังอัน ปล่อยไป605มันออก606
เอ้าเกือบสามตัวตัวหั่นน่ะ
บัดนี้งวดต้องหันปล่อยไป992แต่ว่าเขาบอกกลับอยู่แต่ว่าอัน โยมบ่พากันมาถามแต่ว่าเขาบอกให้กลับว่าเลขเก่าเนี่ยมันกลับมันเปลี่ยนน่ะนะ
จ้า
บัดนี้มันก็เลยมาออก622
622 62ก็เข้าตัวนี้
เอาก็ยังว่ามันเข้ามา นี่งวดที่6แล้ว
ปาด
ป๊าดติโธ
มีงวดนี้เนี่ย กับก็ต้องออกก็ได้แต่ว่าซื้อลองเบิ่งก่อนก็ได้คันมันถึงงวดนี้กลางมาก็ได้กลางแบบกลางออกก็ได้จังซี่นะ
โอ
อันปู่อยู่
้
คืออัน
อยู่บ้านดุงบ่ครับ
ปู่อยู่บ้านดุงเนาะจ้า เบิกทรัพย์ก็อยู่หนองหานนี่ล่ะบ่ไกลกันดอกปู่เดี๋ยวสิไป
แม่น
กราบปู่อยู่เนาะ
ไปเรื่อยอยู่ได้ปู่
เออคันมันถึงงวดนี้กลางมา
ไปเรื่อยอยู่เด้ปู่หันไปบ่ฮอดบ่รู้จัก ปู่ซื่อๆ
คันมันถึงงวดนี้กลางมา
<laughs> จ้า
เอา
ปู่
นิมิตแบบไหนครับปู่
ไปเรียตัวเนาะ
ฝันแบบใดปู่
ก็งวดนี้ ตะกี้มันเป็นปัญหาเนาะมีแต่ปัญหาสมมติว่า มันออกตั้งแต่ก่อนออกพรรษาเนาะมันออกกันอหย่างว่า21บ่
เอ๊ะคือบ่ได้แม่เข้าพรรษาบ่ปู่
2 ก่อนอยู่ก่อนเข้าพรรษางวดหนึ่งอยู่
ก่อนเข้าพรรษา21 บ่ตอนนั้น
งวดนั้น งวดนั้นแบบ ฝันว่าเพิ่นว่ากุฏหลังนี้มีคนตาย2คน
จ้า
บัดนี้ก็เลยตีให้โยมว่ากุฏหลังนี้ก็คือ1มันบ่ล่ะก็ตาย 2คนก็20น่ะ120มันออก12
จ้า จ้าโอ้ย
บัดนี้งวดต่อมาฝันว่ารถเลียนถึงก้อนหิน
นั่น รถแล่น
ก็เลยตี46มันก็ออก46ข้างล่างเราตีเลข3ตัว146มันก็ออกทั้งบนทั้งล่างหมดนะ
ปู่ตีเลขแม่นอยู่เดะเนาะ
มีแต่ให้หางเดียวบัดนี้งวดต่อมาฝันว่ากระจกรถแตกมันแตกข้างหน้าบ่ล่ะก็เลยตีให้6ก็เลยตีให้อันอีหยัง76ว่ะมันก็ออก76
จ้า ป๊าดปู่คือตีเลขแม่นแท้
แบบบ่เคยตีให้หลายตัวตีแค่นี้แล้วก็มางวดต่อมาก็อีหยังว่า เขาว่าเห็ดอยู่ในป่าบ่มีเขาซั่นแต่ว่าฝันสองเที่ยเด้ฝันก่อนที่แจ้งเขาก็ว่าเห็ดอยู่ในป่ามันบ่มีจังซี่นะก็เลยตี 605
จ้า อืม 605มันออกอัน606
แม่นแต่ว่าก็ผู้ถือก็ถืออยู่แต่ว่าถือ06
ปู่สร้างหยังบ่จ้าอยู่ทางวัด
สร้างศาลา
โอ้สร้างศาลากำลังสร้างบ่จ้าหรือจั่งใดจ้ะปู่
แม่นกำลังสร้าง
โอ้ยพ่อแม่นเนาะปู่เนาะเพิ่นอยากให้สร้างวัดบ่จักภูมิก็ได้
โอ้ยจักเราบ่ฮู้นำเด้อ
<laughs>
แต่ว่างวดนี้แบบ เพิ่นให้เป็นตู้เลยแม่งวดนี้นะ
เวลาเพิ่นจะให้เลขนี่คือเพิ่นจะเข้านิมิตปู่เลยบ่จ้า
แม่นคือเลขออกแล้วบ่เกิน3มื้อเลขออกแล้วเพิ่นให้ต่องวดไปเลย
สามมื้อบัดนี้มีโค้งสุดท้ายมีฝันอีกบ่
บ่ ฝันแล้วคือแล้วเลย
ฝันเที่ยเดียวเบิดงวดหั่น
แม่น
ป๊าดบาดนี้ญาติโยมเขาบ่ถูกหลายปะโธ่บ่ปู่อยู่ทางพู้น
แต่เขาเจ้าก็บ่ค่อยเชื่อปานใดนะแต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าเริ่มเชื่อแล้ว
<laughs> บอกไผก็บ่เชื่อบ่ปู่
<laughs>
ต้องว่าจักงวดก็ปู่เข้ามานี่
นี่งวดที่6
โอ้6งวดงวดที่6เสร็จเข้ามาแล้ว5งวดเนาะจ้า
แม่น
ป๊าดปานนั้นเขาก็บ่เชื่ออยู่บ่ปู่
เริ่มเชื่อแล้วบัดนี้
โอ้บัดเข้าหลายๆงวดจั่งค่อยเชื่อ
ก็ เขาเจ้าสิบ่เชื่อมันเป็น เลขต่องวดอะนะเพราะแต่เลขออกได้2-3มื้อจังซี่ก็มาเว้าเลยจังซี่นะเว้าแล้วส่วนเลขมันออกเขาเจ้าก็ลืมจังซี่นะ
ค่ะได้เลยว่าซั่นเถาะ
มันสิเป็นจังซี่
อืมเขาเจ้าเลยบ่มั่นใจหรือว่าเขาเจ้าลืมบ่ปู่
แต่ว่างวดนี้ ฝันจังซี่ฝันว่า เพิ่นว่า ในความฝันเราฝันประมาณตี 5นี่ล่ะตี 5แล้วอัน
จ้า
แบบ นอน ลุกขึ้นมาแล้วมื่นตาแล้วโอ้ฝันเอาเลขกันนะวันพระจังซี่นะ
จ้า
วันพระบางหัน ฝันเอาเลขกันนะพอจะมาของสันบัดเคลื่อมรับไปช่วงประมาณตี 5นี่ เพิ่นละมาอั่นเว้าใส่หูผู้เก่าน่ะล่ะผู้เฒ่าผู้เก่านั่นล่ะ
ผู้เฒ่า
เพราะว่าสิมีแต่ผู้เดียวเด้มาบอกอยู่นี่สิมีแต่ผู้ เฒ่าเนี่ยนะ
เพิ่นมีชื่อบ่ปู่
บ่ฮู้ เดี๋ยวเพิ่นเป็นพ่อล่างๆมายามใดก็ได้
อืมผู้เฒ่าผมยาวบ่ปู่
บ่ก็ยาวอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ยาวคักนะยาวพอตกบาไหลนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าเป็นผู้เฒ่าประมาณ เบิ่งเพิ่นๆประมาณ 70-80 นี่นะ
70-80 ปี
แต่งวดนี้เพิ่นว่าจั่งซี้
จ้า
เพิ่นว่าหลานเอ้ยว่าซั่น แค่ที่จริงอ่ะมันอายุ46 1จังซี่นะเพิ่นว่า
งวดนี้บ่ปู่
แม่น
เพิ่นว่าจั่งใดก็จ้า
เพิ่นว่าหลานเอ้ย แท้ที่จริงมันอายุ46 1จังซี่นะ
46 1
บ่ว่า46ปีเด้46 1จังซี่นะมัน
<laughs>
เลยเป็นปัญหาอยู่หม้องหนึ่งนี่นะ
มัน46 1ว่าซั่น ว้าย
แต่ว่าที่ผ่านมามีแต่เป็นปัญหาแต่บางงวดนี้เพิ่นให้จังซี่ล่ะ ก็เลยตีง่ายๆก็เลยตี461เลย
อืม
ส่วนมากเลขสิมาบน
เอ้าบัดนี้46นี่เด้ปู่บ่ตีเอาบ่
เขาก็ตี461หรอก
461โลดเนาะปู่เนาะ
แม่นมันบ่มีหม้องสิตีแล้วเด้
แม่นจ้ะ461ก็ตีได้อยู่เด้ปู่
ตีหยังอีก
491นั่นเด้
91นี่คือมาเสี่ยง แต่ว่าเสี่ยงนี่มันบ่เกี่ยวกันกับเลขดอกเพราะว่า เสี่ยงว่า เสี่ยงก็คือเสี่ยงเลยเสี่ยงเมื่อคืนนี่ล่ะเสี่ยงว่าเอาคันเลขตัวนี้เขาขอให้เป็นนิมิตหมายที่ดีดูจังซี่นะ
จ้า
ตั้งในช่วงประมาณตี 5ฝันว่าช้างใหญ่มาหาวันนี้
จ้า
ก็สิได้โชคก้อนใหญ่ตัวเนาะคันช้างใหญ่มา
สร้างใหญ่
บ่เค ยเห็นบ่เคยฝันเห็นช้างจักเที่ย
จ้า
เกิดมาบ่เคยฝันจักเที่ย
ก็สิได้โชคใหญ่แล้ว
บัดนี้ช้างใหญ่มาบัดมาตัวเดียวเด้บัดนี้ คันบ่ตีเก้าหนึ่งแต่ว่าบ่อยากให้ตีดอกอยากให้พุ่นละอัน4 461พุ่นละ
จ้าเน้น461เนาะค่ะปู่
โอ้ยเน้นเลย
เน้น 461
คันมันออกงวดนี้กัง สิโทรไปบอกอีก
บัดนี้ของปู่มันเข้าสามตัวหรือสองตัวส่วนมาก
เอางวดนั้นหันมันเข้า3ตัวพุ่นนี้ เพราะว่า
อืม
ความฝันน่ะฝันว่าเพิ่นมาบอกว่า กางเกงเอาไว้หม่องพระหลายๆก็เลยตี299
อืม
992แม่นบ่ล่ะ
จ้า
บัดนี้ก็เลยเสี่ยงว่าคันเลขมันสิออกตัวนี้เรียกก็ให้มาซ้ำแน่เด้อจังซี่นะ บัดนี้ยังมาขึ้นมาฝัน เพิ่นเอาง่าช้างมาให้สองง่าง่าบักใหญ่ๆนะสองง่า ง่าช้างมันก็992กับเลขของเฮาอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
จ้า
บัดนี้บัดมาฮอดของง่ามันละเปลี่ยนบัดนี้มันละเปลี่ยนกลายเป็นดินบัดนี้ ก็เลยว่าโอ้ง่าสองง่านี่มันเปลี่ยนก็เลยตีจาก99เป็น66
662
เอา ง่าสองง่ามันก็เก่าๆบ่ล่ะแต่ว่า
จ้า
พอเรามาเบิ่งแล้วมันบ่แม่นง่าบัดนี้มันเปลี่ยนเป็นดินบัดนี้ก็เลยว่าโอ้เลขเก้านี่มันเปลี่ยนจังซี่นะ ก็เลยเป็นอิหยังก็266บ่ ประมาณนี้
662
แม่น
266โอ้สามตัวนั่นตั่ว แม่นอยู่เดะปู่
โอ้ย มาแน่นอนแล้วค่อยว่า
จ้า
ลองเบิ่งให้ผู้ใดซื้อบ่ต้องอันนั้นก็ได้ลองเบิ่งแต่ได้เพราะแต่เข้าพรรษามานี่มีแต่บ่นกับบ่น
อืม ค่ะนี่เป็นแนวทางเด้อค่ะชอบจั่งตามบ่มักกะผ่านค่ะ